สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็ท่านที่สนใจในเรื่องของการลงทุนทุกท่านนะครับ ผมจันโทคริปโตเคอเรนซีนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเนาะนะครับในเรื่องของการลงทุนกับโบรกเกอร์ INFINOX เนาะนะครับกับ เอ ไอ แล้วก็ Copy Trade เนาะนะครับที่ผมร่วมลงทุนไปเนาะนะครับผมเปิดด้วยกัน สาม พอร์ตลงทุนเนาะนี่คือ กองทุนที่ หนึ่ง ที่ผมเปิดเนาะนะครับเป็น เอ ไอ ทองคำนะฮะ เอ ไอ mini ทองคำมินินะครับแล้วตัวนี้เป็น Scorpion นะครับตัวที่สามเนี่ยเป็น Copy Trade เนาะนะครับส่วนตัวที่สี่เนี่ยผม เทรดเองเนาะนะครับ ตัวที่ ห้า ก็เปิดพอร์ตไว้นะครับทุกคนสามารถเปิดพอร์ตลงทุนได้ถึง ห้า พอร์ตลงทุนด้วยกันเนาะนะครับมาดูพอร์ตแรกนะครับหลังจากที่เราลงทุนนะครับให้ เอ ไอ ทำงานนะครับแล้วเราก็โหลด MT4 นะฮะโปรแกรม MT4 มานะครับแล้วเราก็มาเข้าระบบเข้า password เรียบร้อยก็เข้าสู่ระบบสมาชิกมาดูนะครับทองคำมินิเป็นอย่างไรเนาะนะครับหลังจากครบหนึ่งเดือนนะครับพี่น้องครับ <laughs> ยอด balance ที่ลงทุนไปเนี่ย หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมลงทุนวันที่ สิบเอ็ดเนาะนะครับวันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด มิถุนาในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆเนี่ยนะครับ ครบเดือนพอดีเนาะ หนึ่งพัน เหรียญก็ได้กลับมานะฮะได้กำไร สองร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ ผมถอนออกไปแล้วนะครับสองร้อยเหรียญเนี่ยลบสองร้อยคือผมถอนออกนะฮะก็เหลืออยู่ที่ หนึ่งพัน กับ สิบห้า เหรียญนะฮะนี่คือประวัติการ ทำกำไรของทองคำมินินะครับ เอ ไอ ทองคำมินิดูนะครับเนี่ย เป็นทองคำแบบเป็น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เนี่ยนะครับเนี่ยทำกำไรทั้งหมดประมาณนี้นะครับผม ส่วนกำไรก็ได้มาสองร้อยกว่าเหรียญถือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับผม ก็โอเคนะครับ มาดูออเดอร์ที่ค้างนะครับหรือว่าไม้ที่ค้างนะฮะมาดูเมนูที่ที่สามตรงนี้นะฮะเนี่ยนะครับให้ดูเลยว่ามีออเดอร์ที่ค้างไหมก็มีนะครับ ลบอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญนะฮะตอนนี้นะครับ เอ ไอ เขาเปิดไม้ sell ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะไม้ sell ไม้ sell ไม้ sell อยู่ที่ หกเจ็ดออเดอร์ด้วยกันเนาะนะครับ ไม้ sell เป็นอย่างไรนะครับมาดูกราฟนะฮะดู แถบที่สองนี้คือกราฟนะครับกราฟ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับทองคำมินินะฮะ กราฟ ตั้งแต่วันศุกร์เนาะนะครับก็คืนวันศุกร์ สูงขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ เอ ไอ เปิดในแนว sell นะฮะลงตอนนี้ทองคำกำลังหัวปักลงแล้วนะครับ วันจันทร์นี้เก็บกำไรแน่นอนเนาะนะครับเนี่ยสี่ห้าไม้หกไม้เนี่ยนะครับออเดอร์แบบนี้เลยนะครับผมก็ถือว่านะครับการเปิดออเดอร์ของ เอ ไอ ทองคำมินิก็สุดยอดนะครับผมทุกท่านก็ลองเข้าไปเช็คดูเนาะนะครับอันนี้คือ เอ ไอ mini นะครับส่วน ตัวที่สองที่ผม จะอัปเดตวันนี้นะครับตัวที่สองเนี่ยตัวนี้เป็น Scorpion เนาะนะครับ Scorpion ก็เข้า รหัสแล้วก็ password เรียบร้อยก็กดเข้ามาเนาะนะครับ ก็มาดู ตรงที่สี่เนาะนะครับ ปุ่มที่ สี่ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับตัวอันนี้ตัว เอ ไอ Scorpion นะครับ ลงทุนที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เหรียญนะครับถึงวันนี้กำไรอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นะครับสามร้อยสี่สิบสาม เหรียญ ตัวนี้ผมลงทุนก่อนเนาะนะครับ ลงทุนก่อนก่อน เอ ไอ ทองคำเนาะนะครับ ผมลงทุนวันที่ ห้า ตัวนั้นลงทุนวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ เอ ไอ Scorpion เนี่ยก็จะมีทั้งทองคำแล้วก็คู่เงินเนาะนะครับ จี บี พี ยู เอส ดี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ็น แซด ดี คือคือคละว่างั้นเถอะเนาะนะครับ รวมกันทั้งหมดเลยนะฮะ เอ็น แซด ดี ด้วยอะไรด้วยหลายตัวด้วยกันเนาะนี่คือนี่คือการทำงานของ เอ ไอ Scorpion เนาะเก็บกำไรมาตลอดเลยนะฮะเนี่ยนะครับตัวนี้ผมก็ถอนเหมือนกันเนาะ <laughs> ผมก็ถอนออกมาแล้วเนาะนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ขั้นตอนการถอนของผมก็มีเนาะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะนะครับ มาดูตัวที่สาม นะครับ ตัวที่ สาม ของผมจะเป็น อ่า copy trade เนาะนะครับ copy trade คือตัวนี้นะฮะอ่าโอเคนะฮะ copy trade copy trade ก็ได้กำไรมาเยอะเหมือนกันนะสามร้อยกว่าเหรียญเหมือนกันเนาะเนี่ยครับอ่า copy trade ก็กำไร เยอะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็จะรวมทั้ง เงินทั้งทองด้วยเนาะนะครับโอเคนะครับ นี่คือ อการเข้ามาดู เอ็ม ที โฟร์ นะฮะและอัปเดตในการลงทุนกับ INFINOX นะครับ ขอบคุณครับ